ทัวร์ลง ไอซ์รักชนก หลังแสดงจุดยืนจุดพลุอำลาเผด็จการริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรียกได้ว่าสิ้นสุดการโหวตนายกรัฐมนตรีแล้ว สำหรับทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลชวดการเป็นนายกรัฐมนตรี ในการโหวตรอบแรกและต้องรอโหวตใหม่อีกครั้งในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ โดยได้เสียงโหวตเห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงไม่เห็นชอบจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียงและงดออกเสียงจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง ซึ่งไม่เพียงพอกับเสียงที่ต้องการทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนและคนบันเทิง และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาการเมืองร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทัวร์ลง ไอซ์รักชนก สสป้ายแดงแห่งพรรคก้าวไกลที่ร่วมกับแบรนด์แว่นตาดังประกาศแสดงจุดยืนชัดเจนโดยการจุดพลุอำลาเผด็จการริมแม่น้ำเจ้าพระยาปม พิธา ชวดนายกรัฐมนตรี ขณะที่แบรนด์แว่นดังก็ได้โพสต์ภาพคู่ ไอซ์รักชนก ขณะจุดพลุพร้อมระบุข้อความว่า เผด็จการต้องล่มสลายประชาชนชาวไทยจะต้องเป็นฝ่ายชนะ กัปตัน ร่วมกับสสไอซ์จากพรรคก้าวไกลจุดพลุไฟสุดงดงามบนเรือที่แล่นอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเอเชียทีค โดยพลุไฟได้จุดเป็นคำว่า อาร์ ไอ พี เผด็จการ โดยพลุไฟนี้ได้เริ่มจุดตอน สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้หลังเรื่องราวถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล ไอซ์รักชนก นั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมเป็นจำนวนมาก